สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ คนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ มาแค่ฮานอยพิเศษนะครับ ปกติก็ไม่นะครับฮานอยปกตินี่ เป็นวันหยุดหรือเปล่านะครับหวยผมเลยหยุด เกี่ยวกันไหมเออนะครับ หลุดมานะครับหลุดมาสี่วันติดนะครับ หรือว่าหวยผมมันจะหยุดวันหยุดนะครับ ไม่เอาสิไม่เอาสิต้องทำงานสิครับเนาะ ไปไหนไปไหนหวยไปไหนกลับมาได้แล้วนะครับให้อภัยแล้วนะครับกลับมาเข้าเหมือนเดิมได้แล้วนะครับ อุตส่าห์เคลียร์ทางให้โล่งแล้วนะครับเมื่อวานนี้ สงสัยแกจะไปหาจับกบเพลินเลยนะครับเนาะโอ้ยเนาะเมาบ่เนาะเมื่อวานเนาะลืมกันเลย นายอยู่กองสลากเอ้ยนะครับก็ ยังดีครับที่ฮานอยนะครับพิเศษเข้าไปนะครับก็แค่นั้นแหละครับแต่ฮานอย vip ข้องใจจริงๆครับ เนาะ เมื่อวานสามสองห้าวันนี้ก็สามสองห้าอีกนะครับไม่เป็นไรนะครับ สลากกินแบ่งนะครับกินอย่างเดียวเลยครับไม่แบ่งประชาชนบ้างเลยนะครับเนาะ มานะครับมาดูกันครับว่าในงวดนี้นะครับจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ คนดวงเฮงนะครับเป็นเพียงแนวทางเพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับแล้วดูสถิติหวยที่ออกมีสติในการรับชมนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม เฮ้ยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ นั่นนะครับที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ครับ ช่วงหลุดก็รูดยาวนะครับช่วงเข้าก็เข้ายาวนะครับสูตรนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้สูตรใหม่นะครับปรับเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่นะครับสำหรับฮานอยปกตินะครับ สูตรใหม่สูตรนี้นะครับก็คือจะลองนะครับดูวันนี้นะครับงวดนี้งวดแรกนะครับเนาะ นะครับมาดูกันครับว่าจะมาไหมนะครับสำหรับในสูตรใหม่นะครับ สำหรับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับทำเต็มที่ที่สุดนะครับก็ นะครับเนาะ สำหรับนะครับในวันนี้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ก็จะมีนะครับเด่นสามนะครับแล้วก็เด่นสี่ จับคู่นะครับก็คือสาม หก สามเจ็ด สามแปด สาม สองนะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่ สองนะครับ แปดคู่ตัวกันนะครับหรือถ้าไม่มาในแปดคู่นี้ล่ะนะครับตัวกันนะครับก็คือสามหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งนะครับ ตัวกันก็กันไว้อย่างนั้นเลยครับแต่ที่เน้นก็จะแปดคู่นั่นแหละครับ สำหรับฮานอยความหวังของพวกเรานะครับความหวังหมู่บ้านนี่หลุดนะครับหลุดช่วงนี้หลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ เออนะครับไว้ใจไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ย ช่วงนี้สี่วันติดเลยนะครับ เออช่วงที่เข้าก็เข้ายาวๆนะครับช่วงที่หลุดก็หลุดแทบจะไม่มีอะไรเข้าเลยนะครับ อุตส่าห์เมื่อวานนี้มาตัวเด่นแล้วนะครับวันนี้ก็มาหลุดไปนะครับแต่ก็เนาะแต่ก็ยังดีนะครับที่นะครับฮานอยพิเศษมานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับถึงจะหลุดนะครับแต่ก็ยังมีแต่คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจนะครับก็จะมีบ้างนะครับส่วนน้อยนะครับที่นะครับอาจจะนะครับโวยวายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็อย่างว่านะครับเนาะนานาจิตตังนะครับ ก็เรานะครับก็ อย่างว่านะครับทำอะไรไปนะครับอาจจะคนไม่ชอบนะครับมีบ้างนะครับคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีนะครับก็ปะปนกันไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับ ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับชอบก็ดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับถ้าไม่ชอบก็อย่ามาหัวซาดูผมนะครับก็ปล่อยผ่านนะครับไม่ต้องดูผมนะครับเนาะถ้าใครชอบนะครับถ้าใคร ชอบดูนะครับบางท่านอาจจะดูนะครับแล้วก็บางท่านอาจจะไม่ได้ซื้อหรอกครับมาดูเฉยๆนะครับมาดูความไร้สาระของผมนะครับเนาะนะครับว่าวันนี้นะครับแสดงจะจะแสดงละครเรื่องอะไรนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ อ่ะสู้ สู้ต่อไปครับวันนี้นะครับสำหรับ ฮานอยนะครับปกตินะครับสูตรใหม่นะครับ ก็ สูตรใหม่สูตรใหม่สูตรใหม่นะครับผม วันนี้นะครับก็จะเป็นเด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์นะครับแล้วก็เด่น เก้านะครับศูนย์กับเก้านะครับจับคู่ก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์แปดนะครับอ๋อนะครับ ก็มีสมาชิกนะครับบางท่านนะครับที่นำ vip นะครับไปจับธรรมดานะครับปกตินะครับก็เพราะว่าผมก็เออก็ไปดูสองวันย้อนหลังไปนะครับ ชุด vip ไปออกปกติชุดปกติมาออก vip นะครับอะไรกันของพวกคุณเนี่ยทำไมไม่ออกของตัวเองครับชอบไปวุ่นวายออกของคนอื่นนะครับ นะเหมือนวันนี้นะครับออกไปตรงๆเลยนะครับเนาะ vip นี่ถ้าเอาไปจับ ปกตินี่นะครับ แล้วก็ vip นี่ครับถ้ามาจับถ้าเอาชุดปกตินะครับมาจับ vip นี่ก็ ห้าสองสองห้านะครับเนาะแต่เออนะครับอ๋อนะครับผ่านไปผ่านแล้วผ่านไปนะครับ ตัวกันก็คือเก้าห้านะครับแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ หลักร้อยไม่มีไม่ให้ดีกว่านะครับให้ไปก็ไม่มีอะไรนะครับไม่เข้าเลยนะครับช่วงนี้นะครับสามตัวนี่ไม่ค่อยมาไม่ค่อยแตกนะครับเนาะ ช่วงนี้นี่ก็กระเป๋าแตกแล้วครับช่วงนี้ ใช่ไหมครับอ่าผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับผม ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี นะครับวันนี้ ก็จะเป็นเด่นนะครับก็คือเด่นแปดนะครับแล้วก็เด่นเจ็ด นะครับ จับคู่ก็จะเป็นแปดหก แปดสาม แปดห้า แปดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดสี่นะครับตัวกันก็คือแปดศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดหกนะครับ ก็เนาะวันนี้นะครับ คิดฮานอยปกตินะครับคิด เยอะมากครับวันนี้คิดฮานอยปกติเน้นๆอย่างเดียวแล้วครับวันนี้ต้องเน้นต้องมาแล้วครับฮานอยปกติก็เลยทำสูตรใหม่นะครับเกาหัวจนผมหยุ่งผมยองหมดแล้วผมหลุดผมร่วงหมดแล้วเออนะครับก็นั่นเลยครับก็หวังอยากจะให้ทุกคนนะครับได้โชคดีนะครับแต่ว่า อย่างว่านะครับเนาะช่วงนี้มันสูตรที่มันสูตรมันก็หลุดนะครับช่วงที่เข้าก็เข้าจริงๆนะครับเออเฮ็ดจังไดกับเข้าช่วงเขาช่วงหลุดเฮ็ดจังไดกับหลุดนะครับ นะครับก็ช่วงที่มีดวงที่ขึ้นนะครับแล้วก็ลงนะครับเนาะช่วงดวง อย่างว่านะครับดวงดีก็ดีนะครับช่วงดวงที่ไม่ดีก็นั่นแหละครับเราก็ต้องเสริมดวงนะครับ ก็ผมก็วันนี้ก็ไปนะครับไปวัดนะครับเสริมดวงนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่พอนะครับเพราะ ผมมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับให้ทุกๆท่านนะครับเผื่อจะได้ไปเสริมดวงนะครับ เผื่อจะได้โชคดีนะครับสำหรับนะครับ ก็ในกระเป๋าตังค์นะครับมีเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ผมนะครับเกิดวันจันทร์นะครับผมก็ไปดูนะครับที่ว่านะครับ แบงค์นะครับแบงค์เลขแบงค์มงคลนะครับไปค้นหาใน Google นะครับเนาะนะนะครับผมเกิดวันจันทร์นะครับ ลองดูครับเคล็ดลับนี้ก็โอเคอยู่นะครับเป็นความเชื่อนะครับ ควรควรเดี๋ยวส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เป็นเลขท้ายแบงค์นะครับเลข นำมาใส่กระเป๋านะครับนำมาใส่กระเป๋านะครับเดี๋ยวนะครับผมค้นแป๊บหนึ่งครับ อ่านะครับก็คือจะเป็นเคล็ดลับนะครับพกแบงค์นะครับใส่กระเป๋านะครับเพื่อนะครับเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภนะครับ สำหรับคนที่เกิดนะครับในวันต่างๆนะครับก็จะมีนะครับ สำหรับผมนะครับเพิ่งเกิดวันจันทร์นะครับก็คือเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับที่เลขแบงค์นะครับลงท้ายด้วยสี่สองนะครับ เลขแบงค์ลงท้ายด้วยสี่สองสำหรับท่านไหนนะครับที่เกิดวันจันทร์นะครับก็นำเลขสี่สองนะครับ ใส่ติดนะครับไว้กระเป๋านะครับเพื่อจะเรียกทรัพย์นะครับเรียกเฮงๆเรียกเงินเข้ากระเป๋านะครับสี่สองแบงค์ยี่สิบนะครับผม สำหรับวันต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะครับผม ค้นหานะครับอันนี้ผมก็ ไม่ได้เปิดไว้ให้ดูนะครับเพราะว่ามาเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่านะครับลองมาแบ่งปันนะครับเผื่อนะครับจะได้ นะครับทุกท่านนะครับเผื่อจะเจอแบงค์นะครับเผื่อจะโชคดีนะครับจากเลขนะครับจากอย่างเงี้ยเผื่อจะโชคดีนะครับเผื่อทำตามเคล็ดลับแบบนี้นะครับเผื่อจะโชคดีนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเจอแล้วครับเจอแล้ว หวยคือศาสตร์นี้หมุนเตียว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 อยู่แล้ว นะหัวหอนได้บ่เนี่ย เตอร์นะครับเนาะเลขผมมันหยุดหรือเปล่านะครับ หยุดตั้งแต่วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เออนะครับ ไม่เป็นไปได้อยู่บ่เลขหยุดก็จะวันหยุดก็เลขจะหยุดด้วย เนาะ หรือจะใช่นะครับอันนี้ก็ โทษไปหมดนะครับช่วงนี้ <laughs> อ่านะครับ อันไหนล่ะนิดคือซาแต่ละโอ้ยไม่ได้ดูหรอกผมว่านี่ เต่ายังเดินเร็วกว่านี้อยู่เด้อนี่ นะนะครับก็ยังไงก็ไปค้นหาดูในนะครับดูใน Google นะครับอ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะครับนี่นะครับแบงค์ใหญ่เลยครับ นำแบงค์ห้าร้อยนะครับที่มีเลขนะครับลงท้ายด้วยนะครับ เลขแบงค์นะครับจะมีเลขลงท้ายนะครับก็คือเลขหนึ่งห้านะครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับแบงค์ห้าร้อยเด้อสำหรับวันจันทร์ก็แบงค์ยี่สิบนะครับเลขแบงค์ลงท้ายด้วยสี่สอง สำหรับวันอังคารนะครับเป็นแบงค์ห้าสิบนะครับที่ลงท้ายด้วยหกห้านะครับ วันพุธนะครับที่เลขแบงค์ยี่สิบนะครับแบงค์ยี่สิบลงท้ายด้วยสี่หก ส่วนวันพฤหัสนะครับแบงค์ร้อยนะครับลงท้ายด้วยสามหกนะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับเยอะหน่อยครับก็คือแบงค์พันนะครับนำแบงค์พันนะครับที่ลงท้ายด้วยห้าหกนะครับหรือหกสามนะครับ ส่วนวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็จะเป็นแบงค์ร้อยนะครับลงท้ายด้วยเจ็ดกับแปดนะครับนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับลองดูครับลองดูลองถ้าเจอแบงค์นะครับที่ตรงเลขท้ายแบงค์ที่ตรงกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ลองนำมาใส่กระเป๋าเยอะๆนะครับตอนนี้ผมเกิดวันจันทร์เนาะก็คือมีสี่สองนะครับในกระเป๋าประมาณห้าใบแล้วครับลงท้ายด้วยสี่สองแต่กว่าจะหาได้นะครับต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับนานพอสมควรนะครับลองดูครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม คนดวงเฮงจงเจริญสิ คนดวงเฮงจงเจริญสิ จงเจริญสิ